สวัสดีครับ อยู่กับโอ๊ตเบรกแอนเจิล ช่อง จัมเปอร์คาร์ ชานอลนี่ โอ๊ตเนี่ยหน้างานหลักๆของผมคืออย่างนี้ นี่คือบ่อกุ้งฟาร์มกุ้งนะครับ ของเถ้าแก่ปิยพลฟาร์มในหัวผมเอง เดี๋ยวผมก็มีหุ้นอยู่ได้หวังตรง นะ เดี๋ยวจะทำให้เห็นกันเลย เวลาวันนี้นะบ่ายสามโมงครึ่งนะครับอ่าเราโอเคได้เดี๋ยวได้หมดแหละปล่อยเวลาไหนได้หมดถ้าสดชื่น วันนี้จำนวนรถเราเก้าคันนะยอดเราสั่งเท่าไหร่นะสามแสนใช่ไหมฮะเก้าคันครับ อ่าทยอยมาทยอยมาอยู่นะฮะ นี่คือฟาร์มกุ้งบรรยากาศเป็นไงหน้าว่ายน้ำเล่นไหมครับ หน้าแต่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นนะครับไบโอซิเคียวหมดอ่าดู วันนี้เรามาปล่อย Super พี แอล กันนะครับ Super พี แอล แปลว่าใหญ่ พี แอล คือ Post Larva หมายถึงระยะของกุ้ง P ใหญ่ เป็นสายพันธุ์ของ ซี พี ซี พี เอฟ นะครับ ซึ่งผมก็สังกัด ซี พี เอฟ อยู่เหมือนกัน กุ้งเขาขายยังไงอ่ะขายเป็นตัวครับนะฮะอ้าว อุ้ยน้ำสวยจัดป้าแล้วในบ่อเห็นไหมฮะ ทีมงานนะอ่านี่นี่เดี๋ยวก็มีการปรับน้ำดูดน้ำนะฮะโอเค บ่ายสามโมงครึ่งอากาศกำลังพอดีเลย ร้อนจัดปาดนิดหน่อย แต่ลมดีนะอ่า คือการปล่อยกุ้งมันมีสองลักษณะของรูปแบบก็คือ พี แอล ปกติ พี แอล ปกติก็คือประมาณ พี สิบสอง พี แอล สิบถึงสิบห้านะฮะแต่วันนี้เราลองดูไซส์ใหญ่ด้วยว่า พี แอล นะครับอ่า ดูบรรยากาศนะโอทีมาเราพร้อม นะครับ ผมไปดูขั้นตอน คันละประมาณ สามหมื่น ตัวต่อหนึ่งถังให้ดูถังใกล้ๆนะแต่เขานับมาจากฟาร์มเรียบร้อยแล้ว สำหรับบรรทุก ลูกกุ้ง นะครับ ถ้าแบบนี้นะถ้าแบบนี้คือ Super พี แอล นะครับ แต่ถ้าเห็นสีเหลืองๆหกถังหรือแปดถังทั่วไปเขาเรียก พี แอล ปกติ พี แอล ทั่วไปนะฮะอาจจะอยู่ พี แอล สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วแต่ ประมาณนั้น นะครับแต่วันนี้คือ Super พี แอล อ้าวดู หน่อยทางคนแรก ตาวัดต่างให้ผมแก้วหนึ่งจ้าให้เขาเบิ่งดูอ่ะนะ สวยไหม นี่นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่า เราเลี้ยงว่าจะพวกท่านได้กินนะ ตามท้องตลาดได้ปิ้งย่างต้มยำกันเนี่ย โอ้โห ทางเนี่ยเหนื่อยยากดากขนาดไหนเนี่ยโอ้ยจับปาดเลยพูดแล้วของขึ้น นี่นะตาวัดถือนิ่งๆนี่ครับนะผมบอกว่านี่นะก็ประมาณก็สายตาก็ประมาณมวลใบจากนะสวยบอกเลยนี่นี่นี่คือ อ่าซูเปอร์ พี แอล โอ้ระยะเวลาในการเลี้ยงที่บ่อของเราตรงนี้นะครับเลี้ยงเราย่นได้ประมาณเกือบเกือบเดือน แต่แต่แต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาค่า ลูกกุ้งเมื่อกี้นะฮะคิดเป็นตัวเลยนะครับ นะฮะนี่เรือว่างๆมาพายเรือเล่นกันบ้าง วันนี้เราจะปล่อยกันที่บ่อ บี สิบแปด นะครับผมนี่ถังก็มีวาล์วนะครับนี่อ้าวเจ้าของบ่อได้พิธีได้ฤกษ์งามยามดีปล่อยปรืดโตเร็วๆเฮงๆปังๆเรื่อยๆ สิบสองตันเนี่ย ไอ้ไอ้ใหญ่มันจะไอ้ใหญ่มันกินเหล้าขาวเขียวหรือแดงไอ้ใหญ่ เหล้าขาวมันกินเขียวหรือแดงนะมึงเลี้ยงกุ้งได้เนี่ยเขียวใช่ไหม เอาแดงนะจำผิดทุกทีนี่เลี้ยงฝีมือดีเนี่ยใหญ่เนี่ยใจหันหลังให้เนี่ยเด็กเท่าแก่มึงหันหลัง ขอให้เบิงว่าเนี่ยกุ้งพอเราดูดออกมานะฮะเราดูดออกมาเดี๋ยวซูมให้ไปดูนิดนึงว่า อ่าไม่รู้ซูมไม่เป็นเออ เออไม่ต้องซูมก็ได้เอ้า กดซูมไม่ถูกแล้วใส่แว่นหน้ามืดอ่าเนี่ยนี่กำลังขั้นตอนการดูด เราดูดจากสายนี่ก็สายนี่ก็อยู่ประมาณสี่นิ้วเห็นไหม กุ้งจากถังที่เห็นก็ลงมาตามท่อลงไปแล้วก็สู่บ่อแล้วก็ ให้อาหารก็ผ่านการเติบโตก็รอเวลา อ่าลุ้นก็อ่ะหกสิบวันสองเดือน ถ้า ไปอากาศนิ่งไม่มีฝนไม่มีอะไรมารบกวนคือเขาเรียกสภาพอากาศมารบกวนนะถ้าตาม step แบบให้ง่ายๆนะหกสิบวันก็คิดว่าได้ผลผลิต ปล่อยสามแสนอ่ะผมตั้งก็ไซส์ไว้ห้าสิบตัวต่อกิโล ใช่ไหมห้าสิบตัวอัตรารอดเราคิดไปที่สามแสนเลยนี่ราคาคุยหน่อยสามแสนตัวร้อยห้าสิบห้าสิบตัวต่อกิโลขายได้แล้วห้าสิบตัวกิโลตัวยี่สิบกรัม ก็กุ้งหกตันนะครับนี่คิดปัจจัยง่ายๆหกตันหกตันคูณ อ่าหกตันก็คือหกพันกิโล หกพันกิโลอ้าวกุ้งช่วงนี้เลี้ยงยากราคาดีคูณโลสองร้อยไปเลย หกตันหกพันกิโลคูณกิโลละสองร้อยบาทบ่อนี่ล้านสอง นี่ผมบอกเห็นไหมใช่ไหมตาวัด ไม่ได้ล้านสองบ่อนี้มีปัญหากับผมนะนี่คนนี้ผู้จัดการฟาร์ม เห็นไหมนี่เอาเบิ่งไว้เป็นพยานกับผมด้วยบ่อนี่ไม่ได้หกตันก็ขายล้านสอง เออตาแดงปั๊บนะฮะโอเคนี่การปล่อยเดี๋ยวแล้วบ่อ เดี๋ยวว่า อ่าดูขั้นตอนนี้นี่นะเดี๋ยวผมไปช่วยหน้างานก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหาว่าเดินถ่ายรูปไม่ช่วยอีกเอ้ยตาวัด